เปิดมาครับผมซอนย่าแทงปั๊บเอ้ยแทงไม่เข้าแล้วก็แถมมี buff ดาบแล้วก็เขาได้ฮิวเลือดด้วย จังหวะนี้ก็พลิกเกมนะครับผม skill 2ใส่ไม้โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆเมื่อกี้งงเลยสิว่าทำไมแทงเซนอิสึไม่ตายนะแล้วก็แถมมี buff ดาบแล้วก็ได้ฮิวอีกด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่รู้ skill ของเซนอิสึธาตุลมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำในตัวของเซนอิสึธาตุลมนะเพื่อนนะเป็น monster ในซีรีส์ของดาบพิฆาตอสูรนะเป็น5ดาวแท้นะฮะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย skill ที่1นะครับผมเซนอิสึจะทำการโจมตีศัตรู1ครั้งนะเพื่อนนะแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะลดพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn นะแล้วก็การโจมตีนี้เนี่ยจะแรงขึ้นตามความเร็วในการโจมตีพูดง่ายๆว่ายิ่งเร็วยิ่งแรงนั่นเองนะฮะเพื่อนๆ ส่วน skill ที่2นะครับเซนอิสึเนี่ยทำการ buff speed ให้ตัวเองฮะแล้วก็ทำการโจมตีศัตรูเป้าหมาย1ครั้งนะฮะแล้วก็อีก5ครั้งจะเป็นการโจมตีแบบสุ่มนะแล้วก็แต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 30% ที่จะแปะ debuff มึนงงนะเพื่อนนะแล้วก็การโจมตีนี้เนี่ยจะแรงขึ้นตามความเร็วในการโจมตีอีกแล้วนะฮะ ในส่วนของ Passive Skill นะครับในส่วนแรกเนี่ยเซนอิสึเนี่ยจะมีภูมิต้านทานต่อพวก debuff อัมพาตนะก็พวก stun พวกตัวของแช่แข็งนะครับเห็นไหมตัวโลโบเนี่ยไม่สามารถ stun ตัวของเซนอิสึได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Passive Skill ที่2นะถ้าเกิดเซนอิสึธาตุลมเนี่ยได้รับ damage ถึงความตายจะทำให้ damage นั้นนะไร้ผลนะเพื่อนนะแล้วก็จะทำการ heal เลือด 50% แล้วก็พร้อมกับตัวเองเนี่ยจะมี buff ดาบอีก2 turn ด้วยนะเพื่อนนะเรียกได้ว่าจังหวะนี้เนี่ยสามารถพลิกเกมได้นะเพื่อนนะเขาตีเราไม่ตายแล้วก็เรามี buff ดาบไปสวนเขาได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วน skill ที่4นะครับนะตัวของเซนอิสึลมเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรู1ครั้งนะเป็นการโจมตีที่ได้เปรียบเชิงธาตุเสมอแล้วก็การโจมตีนี้เนี่ยจะไม่สนใจเอฟเฟกต์ต่อต้านความตายพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราตีอีฟิตน้ำอีฟิตน้ำก็จะตายเลยทันทีนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูมีเลือดต่ำกว่า 30% จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 30% ของเลือดสูงสุดของเป้าหมายด้วยนะแล้วก็ใน1เกมเนี่ยเราจะใช้ skill นี้ได้แค่2ครั้งเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ มาถึงในส่วนของ rune กันบ้างนะครับตัวของเซนอิสึธาตุลมเนี่ยใส่ rune เป็น EX View นะเพื่อนนะ246 ผมเลือกจะใส่เป็นตัวของ Speed ฮะ Speed Crit Damage แล้วก็ Attack นะครับผมนะแล้วก็ stat โดยรวมเป็นเลือดบวกหลัง 12,000 นะแล้วก็ Attack 1,300 ครับผม Speed 150 นะ Crit Rate ผมแนะนำให้ 85 ขึ้นไปนะครับตามตัวอย่างทำได้ 82 นะแล้วก็ Crit Damage 136% ฮะ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วน Artifact ซ้ายมือผมใส่เป็น Flag Additional Speed นะ ประมาณได้ประมาณ 97% ฮะแล้วข้างขวาผมก็ใส่เป็นตัวของ Flag Add Speed นะแต่ว่า Artifact ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ stat โดยรวมก็คือประมาณนี้นะครับนะนี่ก็เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับเพื่อนๆในส่วนของ replay ตัวอย่างแรกนะครับเป็นของ replay ของช่องแชทเราเองนะคุณโคดี้นะเพื่อนนะเจอกับฝั่งศัตรูฮะเป็นทีมรับที่มี DK มืดแล้วก็แวมแสงนะ แล้วก็มีตัวของคาซันด้าไฟด้วยฮะเป็น monster ที่มี Passive Skill ต่อต้านความตายถึง2ตัวด้วยกันนะฮะก็คือแวมแสงแล้วก็คาซันด้าไฟ ผมมองว่าตัวของเซนอิสึลมตานี้ถ้าได้เล่นจะเก่งมากๆเลยนะฮะดูซิว่าในเกมเนี่ยจะทรงพลังเหมือนที่เราคิดหรือเปล่านะครับนะ เข้ามาในเกมเลยครับผม กับซูก็พยายามเก็บไอ้ตัวของปิดไฟนะพยายามเอา damage เข้าตัวของปิดไฟปิดไฟก็ปิด passive ใส่กับซูฮะ damage ของฝั่งศัตรูเหมือนจะพยายามเข้ามาทางปิดไฟนะฮะ จังหวะนี้ stun ไปครับแล้วก็ได้ EX อือหือ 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 ตูมโหเรียบร้อยคนดูปิดไฟจากไปแล้วฮะ จึ๊บโอ้ย skill 4โอ้โหตายไปเลยฮะคนดู ตอนนี้ skill 4เราใช้ไป1ครั้งฮะตัวของเซนอิสึ skill 2 stun โอ้โห stun 3ฮะก็ X ครับผมจังหวะนี้ ฮึบ skill 4โอ้ไม่ตายฮะเสียดายคนดูในเกมนี้เราไม่สามารถใช้ skill 4ได้แล้วนะฮะเห็นไหมเป็นดำๆแล้ว มันเป็นรูปสีดำก็คือเราใช้ครบไปแล้วฮะ ใน1เกมนะฮะ ตอนนี้ตัวของเพียวลมพยายามฮิวใส่เกาะมาให้นะฮะ skill 2ฟรึส ยังไม่ตายนะฮะ โอ้โห ตานี้ทรงพลังมากๆเลยเพื่อนนะเซนอิสึลมผมว่าตานี้ค่อนข้างจะดีเลยฮะนะ แล้วก็ใน replay ที่2นี้ก็เป็นของคนดูในช่องแชทเราอีกเช่นเคยฮะคุณมาจิสเทลนะเพื่อนนะ มากับตัวของจินมืดนะทีมบุกสุดมันฮะแล้วก็ห้อยด้วยตัวของเซนอิสึธาตุลมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นทีมเหมือนกับวัด speed นะ วัด speed เข้าทำจังหวะแรกดูซิว่าจังหวะแรกเราใครจะได้ทำก่อนนะครับนะ ผมมองว่าถ้าเกิดตัวของเซนอิสึได้เล่นก็ทรงพลังฮะนะก็ได้รูดมันๆเลยนะครับนะมีเกาะแตกหมู่ด้วยแต่จะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่าต้องมาดูกันนะเพราะว่าทีมของคุณมาจิสเทลเหมือนจะช้าๆนะครับนะ มาดูกันนะครับผม ต่างฝ่ายต่างแบนออกไปฮะ skill stun ไปฮะแล้วก็เก็บไปที่ตัวของพุงน้ำตายไปเลยฮะ ก็ re-gauge อีกทีฮะ ก็โดนทำอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เซนอิสึกำลังจะได้เล่นแล้วนะคนดูนะ เซนอิสึ เปิดเกาะเซนอิสึ skill อุ้ยยังฮะยัง X อยู่ <laughs> skill 2หรือเปล่าปรึสโอ้โห stun ไป2ฮะ ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเก็บบาเย็กไฟก่อนนะ ตี skill 1ก็พอฮะ เปิดเกาะไว้โอเค โอ้ ฝั่งศัตรูพยายามเก็บตัวของบาเย็กนะฮะ เก็บไม่ได้ตอนนี้เซนิสึตัวเดียวครับ1ต่อ3ฮะ1ต่อ3 skill 2 stun แล้วก็ skill 4ฮะเก็บงาน เก็บงานตัวของทาโบไปได้ฮะ ปุ๊บ passive ทำงานฮะ โอ้โหโคตรเท่ รึสโอ้โห ตานี้ส่งพลังอีกแล้วคนดู โอ้โห skill สี่ โอ้โหตบมือฮะตบมือ ตบมือฮะโคตรเท่ตอนนี้ชอบมากชอบมากนะ ในส่วนของ replay สุดท้ายนะครับนะจะเป็น replay ของคนเกาหลีนะฝั่งซ้ายมือฮะเป็นเซนอิสึลมนะเจอกับฝั่งขวามือที่เป็นทีมแบบกึ่งรับนะกึ่งรับกึ่งบุก กระจาย buff ฟ้านะฮะดูซิว่าตัวของเซนอิสึลมจะทำได้หรือเปล่านะฮะ มากับตัวของแฮกเกอร์แสงนะเพื่อนนะทำเล่นไป นี่ ต่างฝ่ายต่างแบนออกไปฮะ นะ ไม้พยายามจัดการตัวของแฮกเกอร์แสงนะ แฮกเกอร์แสงก็แปะ debuff ไปครับผม debuff ที่ต้านทานไร้ผลนะถ้าเป็นชื่อภาษาไทย เหมือนจะพยายามเก็บไม้นะฮะ เปิดเกาะไม้ไว้แล้วก็ชิซุกะกระจาย buff แดงคืนฮะ ไหวหรือเปล่าตอนนี้ไหวหรือเปล่า กลางปีกไปฮะ ด้าก็กลางโต้กลับไปนะ รี skill ให้แพนด้าลมฮะ ตีธรรมดาไปฮะอุ้ยแรงนะฮะเนี่ยทำเล่นไป ดูดเลือดนะครับตัวของกระเป๋าแสงใสรูดูดเลือดนะฮะ skill 2ครับผมลบ buff โอเค ตัน ไดเอ็กจังหวะนี้โอ้โหเกือบตาย 14,000 เมื่อกี้ เกือบเป็นลมคนดู ถ้าเป็นลมเมื่อกี้สบายอยู่นะฮะ ยักษ์ดูดครับผมลงพุงเรียบร้อยฮะ เหมือนเซนอิสึจะพยายามเก็บตัวของชิซุกะต่อนะฮะ ตันฮะ โอ้โห ตันเป็นศูนย์ ตัน โอเค stun ได้2ฮะ เปิดเกาะไม่ติด ถอยเกต ดูด มันจะเก็บงานไปได้ฮะ ยูซีเก็บงานไป ตอนนี้น่าจะไหวแล้วฮะเพราะฝั่งตรงข้ามเป็น monster ตั้งรับฮะ เข้ามาทำเรายากฮะ กระจาย buff แดงฮะแต่ว่าติด passive ของผู้กันน้ำ เปิดเกาะ ไม่ติดนะฮะ ดูด skill สี่เก็บงาน ไม่ไหวฮะ น่าจะไม่ไหวนะครับฝั่งตรงข้ามนะ ขยายร่างผม stun แต่ว่า stun ที่ติดบนหัวตัวกระเป๋าแสงจะเป็นของปลอมนะฮะ เป็น stun หลอกเห็นไหมที่จริงกระเป๋าแสงไม่ได้ stun นะ ก็ไม่ได้แช่ด้วย แต่ว่ายืนไม่ไหวฮะโดน damage นะครับโอ้โห replay นี้ก็ใช้ได้ฮะเซนอิทสึเติม damage ได้ค่อนข้างดีเลยฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเซนอิทสึธาตุลมนะเป็น monster 5 ดาวแท้นะเพื่อนๆนะผมมองว่าเป็น monster อีกหนึ่งตัวนะที่ดีมากๆในโหมด RTA นะเพื่อนนะด้วย Passive Skill ที่ถ้าเกิดเราโดน damage จากความตายเราก็จะทำให้ damage นั้นไร้ผลแล้วก็ได้ heal ตัวเองขึ้นด้วยแล้วก็มี buff ดาบอีกเรียกได้ว่าบางทีเราอาจจะพลิกจังหวะได้จากการโจมตีครั้งนั้นเลยก็เป็นได้นะเพื่อนนะ เพื่อนๆเห็นสังเกตเห็นได้ว่าจากตัวอย่าง RTA ก็พลิกจังหวะได้จากจังหวะ Passive Skill หลายรอบเหมือนกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมในการตัดต่อด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิว monster ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมันนานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง แต่